สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมสตาทีโลอีกแล้วนะครับและเกมสกายเ m ียมนะครับก็ก็นังฟังดนตรีอยู่ในตอนนี้นะครับก็วันนี้ก็ทำเมนเควสดีกว่านะครับเควสหลักนะครับให้ทำอะไรเนี่ยท็อกทูเดลฟีนนะครับก็ไปเลยไปคุยกับมันเลยนะครับนางเดลฟีนนะครับก็อยู่ที่ที่นี่แหละครับที่ไอ โรงแรมในริเวอร์พูลนะครับอะไรอ๋อมันให้ปิดประตูก่อนนะครับจะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่าโอ้ตรงนี้มีประตูลับด้วยนะครับนึกว่าจะทำอย่างอื่นนะเอ้ย อ๋อ oh, เดินติดบั็กหรือไงอะไรเนี่ย The Book of Dragonborn น่าจะเป็นหนังสือบวกพวก history ประวัติของ Dragonborn เงี้ยนะครับอืม I just handed you the horn of Jürgen Windcaller. Does that make me Dragonborn too? I didn't go to all this trouble on a whim. I needed to make sure it wasn't a Thalmor trap. I am not your enemy. I already gave you the horn. I'm actually trying to help you. I just need you to hear me out. Like I said in my note. I've heard that you might be Dragonborn. I'm part of a group that's been looking for you. Well, someone like you, for a very long time. If you really are Dragonborn, that is. Before I tell you any more, I need to make sure I can trust you. If you don't trust me, you were a fool to walk in here in the first place. We remember what most don't, that the Dragonborn is the ultimate dragon slayer. You're the only one that can kill a dragon permanently by devouring its soul. Can you do it? Can you devour a dragon's soul? This is no time to play the reluctant hero. You either are or aren't Dragonborn. But I'll see for myself soon enough. Yes. We're very old enemies. And if my suspicions are correct, they might have something to do with the dragons returning. But that isn't important right now. What is important is that you might be dragonborn. Dragons aren't just coming back. They're coming back to life. They weren't gone somewhere for all these years. They were dead, killed off centuries ago by my predecessors. Now something's happening to bring them back to life, and I need you to help me stop it. years ago I said almost the same thing to a colleague of mine. Well, it turned out he was right and I was wrong. I know they are. I the, <coughs> the mountains and found them empty. We're going to go there, and you're going to kill that dragon. If we succeed, I'll tell you anything you want to know. <coughs> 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 ยังไม่จบอีกเออนะครับคุยซะแบบยืดยาวเลยนะครับถ้าจับใจความนะครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวไป จับใจความก็ประมาณว่าเธอเหมือนยังไม่เชื่อว่าเราเป็นดักก้นบอนนะครับเธอก็เลยต้องการที่จะพิสูจน์นะครับโทษฐานคุยนานแม่งขโมยยาแม่งเลยเออเออโทษฐานนะครับที่คุยนานเกินนะครับขโมยยาไปเลย เธอก็เราเอ้ยเธอก็จะให้เรานะครับไปพิสูจน์ตัวเองว่าเราคือดักกล่นบอลนะครับที่ที่ไหนวะที่นี่นะครับคีเนสโกปนะครับเป็นหมู่บ้านนะครับผมมาสำรวจไว้เรียบร้อยแล้วก็ฟาสทาวเวลไปเลยนะครับ ถึงแล้วนะครับอะไ,ไรของเธอเหมือนเธอจะมาบอกข่าวเราว่ามีมังกรอยู่แถวๆนี้นะครับ ซึ่งเออ,เอ,อรู้แล้วรู้แล้วซึ่งถ้ามีจริงๆอ่ะคนเดียวไม่ไหวแนะ่นอนงั้นรอเดลฟีนสักหน่อยนะครับมันตามเรามาเปล่าวะเอา้าไม่ได้ตามเรามาหรอเยดแล้วกูจะบวอกอยังไงวะเนี่ย จะบวกมังกรไหวหรือเปล่านะครับตอนนี้หิมกะก็ตกนะครับโอ้ยไม่ดีไม่ดีตรงนี้มันโรงแรมหรือเปล่านะครับใช่ปาวะเออใช่ใช่ออใช่ใชใชเข้ามาหลบหิมะก,ก่อนนะครับอืมสักตอนนี้ ตีสามใช่ไหมสามเอ็มเนี่ยสักสี่ชั่วโมงนะครับนั่งหลบพี่มะอยู่ในโรงแรมโอเคเอา้าวเฮียกดผิดขโมยแก้วเข้ามาซะงั้น ตอนนี้ก็7 a m ก่อนเที่ยงก็ยังไม่หยุดนะครับพี่มะก็ช่างมันงนั้นนะก็ไปลุยเลยนะครับ โอ้มีเสียงมีเสียงมีเสียงคำรามนะครับ เดลฟีนมันไม่ตามเรามาวะก็เห็นมันแต่งชุดนักลบแล้วนี่ว่าให้เรามันลุยคนเดียวซะงั้นนะครับลองกดรอมันอีกสักห,หนึ่งนิสามชั่วโมงอ่ะ,ะอ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ตรงนี้ก็มีมังกรหนึ่งตัวนะครับเหมือนกําลังทําพิธีปลุกชีพมังกรกระดูกตรงนู้นนะครับในตัวที่บินอยู่นี่ชื่อเอาเอาดูอินนะครับส่วนตัวที่เพิ่งฟืนฟ้นคืนชีพมานี่อะไรอ่ะชื่อซาราคอนเนียนะครับ คิวเดอะดับก er. ้อนซาลาคอนเนียนะครับเควสนี้ก็ให้เราฆ่าซาลาคอนเนียนะครับซาโลคอนเนียเสี่ยงแมงกรก็ต้องเอสซอร์สนะครับเราบินไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวก่อนขอเช็คอะไรให้เทีสัตว์ก่อนตอนนี้ใช้อะไรอยู่โอเคดูปุ่นเอาล้มโอ้ยจะมองหิวก่อนหิวก่อน เดี๋ยวฟินจริงม,มันนั่นแหละโอเคงูพ่นใส่กูทำไมอืมอุตสาหลบได้แต่ยังเดินไปเหยียบอีกนะครับ อุ้ยอุ๊ยอุ๊ยอื้มนี่กูตัวแทงเหรอวะเนี่ยคือตอนนี้ชุดผมแล้วก็อาวุธผมมันยังห่วยอยู่นะอื้มฟุตโรด้าใส่แม่งเลยอู้เกือบไปละเกือบไปละ ถึงกับลนเลยนะกดปุ่มผิดเลยนะเมืเ่อกี้น,น,นามา,าลงมาอีกสักรอบสิวะโอ้ถลไหลมาแล้วนะครับเพราะว่าโอ้ยฟันไม่โดนนี่แหละจังหวะเหมาะออโถ อ่าไงล่ะเดลฟฟนกู้ฆ่ามังกรได้แล้วก็ยังดูดพลังมังกรใช้ได้ด้วยเอ้ยวิญญาณมังกรดูดวิญญาณมังกรได้ด้วยไงล่ะสตีเวลโร่ดาร์กอนโบนดาร์กอนสกลสองอย่างนี้นะครับสองไอเทมสองชิน้นนะี้มันเอาไว้ทำมาชุดเกาะ มังกรได้นะครับแต่ผมไม่เอานะครับผมเลยไม่เก็บไงเชื่อกูยังว่ากูเป็นดาวก้นบอล <What S 2> เดลฟีนเอ,อ๊ะ <c oughs> damn it we're blundering around in the dark here we need to figure out who's behind it all i'm one of the last members of the blades a very long time ago the blades were dragonslayers and we served the dragonborn the greatest dragonslayers for the last 200 years since the last dragonborn emperor the blades have been searching for a purpose now that dragons are coming back, our purpose is clear again. We need to stop them. The first thing we need to do is figure out who's behind the dragon. The Thalmor are our best leads. If they aren't involved, they'll know who is. The faction that ruled the Aldmeri Dominion, the ones who almost destroyed the Empire during the นังนี่มันทาไมมันมีตัวเลือกให้เลือกเยอะนะครับแล้วก็คุยยาวๆนะครับ Now the dragon is moving everywhere, indiscriminately. Skyrim is leaving. The Empire is weakened. Who else gains from that but the Thalmor? Before the Great War, the Blades helped the Empire against the Thalmor. Our grandmaster saw them as the greatest threat to Tamriel. At the time, that was true. Maybe it still is. So we fought them in the shadows. All across Tamriel. If we could get into the Thalmor Embassy. It's the center of their operations in Skyrim. Problem is, that place is locked up tighter than a miser's purse. They could teach me a few things about Paranoia. Mm, I'm not sure yet. I have a few ideas, but I'll need some time to put things together. Meet me back in Riverwood.

งกทหารมันนอนตรงนี้ได้ไงเนี่ยเอ้ยนะครับก็คุยกับเดลฟีนพักนึงนะครับเธอก็บอกว่าเธอเป็นสมาชิกกลุ่มเดอะเบดอะไรก็ไม่รู้นะครับเป็นกลุ่มของพวกนักล่ามาังกรน,นะครับนะเออนะครับแล้วก็เริ่มก็มีให้เควสเควสหลักต่อไปมาเลยนะครับไอ้ดิปโลเมติก immunity เนี่ยนะครับก็ไว้เล่นวันหลังละกันวันนี้ก็พักแค่นี้ก่อนนะครับเคลียร์เวทเดียวพอนะครับผมสวัสดีครับ